สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ ก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียกันอีกเช่นเคยครับ เป็นประจำทุกวันครับ ที่โค้ชเฮียจะมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกัน ก่อนจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน มาดูฟุตบอลวันนี้กันเลยครับ วันนี้วันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้โค้ชเฮียเลือกฟุตบอลคู่เน้นๆ มาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดกันอยู่ สอง คู่ครับ เริ่มที่คู่แรกเป็นฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาน เป็นการพบกันระหว่างฮัมมาบี้ทีมอันดับ สิบ จะเปิดบ้านพบกับบอมมาปอตคาน่าทีมอันดับ ห้า คู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรง มาถึงคู่ที่ สอง ครับ เป็นฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก เป็นการพบกันระหว่างวีบอกทีมอันดับ สาม จะเปิดบ้านพบกับมิดทิแลนด์ทีมอันดับ แปด คู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเช่นกันครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผม มาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาน คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างฮัมมาบี้จะเปิดบ้านพบกับบอมมาปอตคาน่า คู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเลยราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านฮัมมาบี้เป็นต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สองลูกครึ่งควบสาม มาดูผลงานของเจ้าบ้านฮัมบาบี้กันครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบ ลงเล่นในลีกไปแล้ว สิบสอง นัดมีอยู่ สิบสาม คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน ห้า นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ยิงได้ เก้า ประตู เสีย หก ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดูผลงานของบอมมาปอตคาน่าครับ ตอนนี้รั้งอันดับ ห้า ลงเล่นในลีกไปแล้ว สิบเอ็ด นัด มีอยู่ สิบเก้า คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน หก นัด ชนะ สี่ แพ้ไป สอง ยิงได้ เก้า ประตู เสีย เก้า ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง head to head ครับ สิบ นัดหลังสุดก็เป็นฮัมมาบี้ชนะ ห้า นัด และแพ้ไป ห้า นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นฟุตบอลถ้วยสวีเดนครับ บอมมาปอตคาน่าเล่นในบ้านและแพ้กับฮัมมาบี้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของฮัมมาบี้กันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ สอง นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นฮัมมาบี้ออกไปเยือนฮัมสตักและเสมอมาได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นฮัมมาบี้เล่นในบ้านครับ และแพ้กับ ไอ เอฟ เค วานาโมไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนเดเกอร์ฟอร์สและเสมอไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง แล้ว สิบ นัดหลังสุดก็กินราคาไปแค่ สอง นัดครับ และเสียราคาไปถึง เจ็ด นัด สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สาม นัดครับ และอันเดอร์ไปถึง เจ็ด นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบอมมาปอตคาน่า สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง หก นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ออกไปเยือนนอตคอปปิ้งและชนะมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ นัดก่อนนั้นได้เล่นในบ้านครับ และแพ้กับ ไอ เค ซิริอุสด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและชนะทีม วาเบิร์กไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง สำหรับ สิบ นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง หก นัด และเสียราคาไปแค่ สอง นัด สูงต่ำก็โอเวอร์ไป สี่ นัดครับและ under ไปถึง ห้า นัด มาดูความพร้อมในเกมนี้กันครับ เจ้าบ้านฮัมมาบี้ เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา ห้า ราย ผู้เล่นตัวหลักที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีเดนิส คอลแลนเดอร์ บูบาค่าทวารี อีกคนหนึ่งเป็นจอห์นกุดนี่สโยลูซัน สามคนนี้ไม่พร้อมลงเล่นในเกมนี้นะครับ ส่วนตัวหลักๆคนอื่นๆก็น่าจะลงสนามในเกมนี้ได้ แต่เกมนี้ก็ยังไม่มีรายงานผู้เล่น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเข้ามานะครับ ว่าใครจะลงสนามได้บ้าง มาดูทีมเยือนอย่างบอมมาปอตคาน่าครับ เกมนี้ก็ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเลยนะครับ แล้ว line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็ยังไม่ออกเช่นเดียวกันครับ เกมนี้ฮัมมาบี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้าน แต่ผลงานช่วงหลัง ห้า นัดหลังสุดทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับ ชนะมาแค่ หนึ่ง นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด เจอทีมเยือนอย่างบอมมาปอตคาน่าผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ดีมาก ชนะไปได้ถึง สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด แต่ผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกัน เป็นทางฮัมมาบี้ที่ทำผลงานได้ดีกว่า สี่ นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ให้กับบอมมาปอตคาน่าเลยครับฤดูกาลนี้ฮัมมาบี้เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีครับ ห้า นัดหลังสุดก็ชนะได้ถึง สาม นัด และแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัด แต่ทีมเยือนอย่างบอมมาปอตคาน่าเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีเช่นกันครับ หก นัดหลังสุดก็ชนะได้ถึง สี่ นัด และแพ้ไปเพียงแค่ สอง นัด และผลงาน สี่ นัดหลังสุดที่บอมมาปอตคาน่าออกไปเป็นทีมเยือน ก็ทำผลงานได้ดีมากเลยทีเดียวครับ ชนะรวดมาทั้ง สี่ นัดเลยราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านอย่างฮัมมาบี้ต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเป็นราคาที่ต่อแปลกมากครับ เพราะผลงานช่วงหลังของบอมมาปอตคาน่าทำผลงานได้ดีกว่ามาก แล้วก็มีคะแนนที่มากกว่าทีมเจ้าบ้านด้วยครับ ถ้าเป็นฟุตบอลทั่วไปนะครับคู่นี้นักเล่นก็ต้องแห่ไปอยู่ทางฝั่งทีมรองอย่างบอมมาปอตคาน่าแน่นอนครับ แต่โค้ชเฮียกลับเห็นต่างครับ ว่าเจ้าบ้านอย่างฮัมมาบี้น่าจะชนะในเกมนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อฮัมมาบี้สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ฮัมมาบี้จะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างบอมมาปอตคาน่าไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปนะครับ เป็นฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก เป็นการพบกันระหว่างวีบอกจะเปิดบ้านพบกับมิดเทลแลนด์ คู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรง เรทราคาคู่นี้ครับให้เสมอเจ้าบ้านวีบอกสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม มาดูผลงานของทั้งคู่กันนะครับ เริ่มที่เจ้าบ้านวีบอกตอนนี้รั้งอันดับ สาม ลงเล่นในลีกไปแล้ว ยี่สิบสอง นัด มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบเอ็ด นัด ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ไป หนึ่ง ยิงได้ สิบหก ประตู เสีย สิบสาม ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดูผลงานทีมเยือนมิดเทลแลนด์ครับ ตอนนี้รั้งอันดับ แปด ลงเล่นในลีกไปแล้ว ยี่สิบสอง นัด มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเอ็ด นัด ชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แล้วก็ยังไม่แพ้ใครครับ ยิงได้ ยี่สิบสาม ประตู เสีย สิบสอง ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ สามสิบห หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูผลงาน Head to Head ทั้งคู่เจอกันครับ สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นเจ้าบ้านวีบอกชนะได้ สอง นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันวีบอกได้เล่นในบ้านครับ และแพ้กับมิดเทแลนด์ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของวีบอกกันครับ ก็ชนะมาได้ถึง สี่ นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ออกไปเยือนนอตเจลแลนด์และเสมอมาได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและแพ้กับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านอีกครับและเสมอกับบอนบี้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สำหรับ สิบ นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง เจ็ด นัด และเสียราคาไปแค่ สาม นัด สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไป สี่ นัดและ under ไปถึง หก นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของมิดเทแลนด์ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะได้ถึง เจ็ด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นมิดเทแลนด์เล่นในบ้านและชนะโอเดนเซ่ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนซีเคมบอกและเสมอมาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนอัลบอกและชนะมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ สำหรับผลงาน สิบ นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง เจ็ด นัด และเสียราคาไปแค่ สาม นัด สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป หก นัดครับและ under ไป สี่ นัด มาดูความพร้อมในเกมนี้กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านวีบอกน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา สี่ รายนะครับ ผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นๆก็น่าจะลงสนามในเกมนี้ได้ครับ ผู้รักษาประตูน่าจะใช้พีเดอร์เซน คู่เซนเตอร์ฮาฟเกมนี้ใช้บอลจับคู่กับแอนเยมเบ้ มิดฟิลด์สามคนมีเวสเตอร์การ์ด โกนนิ่ง อีกคนหนึ่งเป็นเลอมาน ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้จัตต้า ดูทีมเยือนมิดเทแลนด์ครับ เกมนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาถึง ห้า รายนะครับ แต่ตัวหลักๆคนอื่นๆก็สามารถลงสนามได้กันครบครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้ลอสเซล คู่เซนเตอร์ฮาฟเป็นจูนินโยจับคู่กับการ์เทอร์แมน มิดฟิลด์ตัวรับสองคนเป็นมาร์ติเนสกับโอเซน ตัวริมเส้นซ้ายขวาเป็นจีโกวิกกับโซเลนเซน หน้าคู่วันนี้ใช้อีซักเซนลงเล่นร่วมกับซิมเซอร์ เกมนี้ทั้งคู่เจอกันครับ ผลงานของวีบอกในการเล่นในบ้านทำผลงานได้พอใช้ได้ครับ สิบเอ็ด นัดชนะได้ถึง ห้า นัด และแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัด แต่มาเจอทีมเยือนอย่างมิดเทแลนด์ครับ ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนค่อนข้างดีนะครับ สิบเอ็ด นัดยังไม่แพ้ใครครับ ชนะได้ สี่ นัด และเสมอไปอีก เจ็ด นัด ผลงานช่วงหลังเป็นทางมิดเทแลนด์ทำผลงานได้ดีกว่าครับ ห้า นัดหลังสุดก็ชนะไปถึง สาม นัด และแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัด ส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างวีบอก ห้า นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไปอีก สอง นัด และผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันก็ไปทางมิดเทแลนด์ทีมเยือนที่ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อย เลยราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านวีบอกเป็นต่อราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม โค้ชเฮียมองว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สูสีกันมากครับ แล้วก็เป็นฟุตบอลออกได้ถึง สาม หน้าครับ แต่หน้าเสมอก็น่าจะเป็นหน้ากว้างที่สุดนะครับ แต่ถ้าจะให้โค้ชเฮียเลือก โค้ชเฮียเลือกอยู่รองฝั่งมิดเทแลนด์ดีกว่าครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่มิดเทแลนด์จะบุกมาเฉือนชนะทีมเจ้าบ้านอย่างวีบอกไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสองคู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไป ถ้าเพื่อนๆท่านไหนจะลงทุนนะครับตามที่โค้ชเฮียได้วิเคราะห์กันไปก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยครับถ้าคนไหนคิดต่างก็สวนทางโค้ชเฮียได้เลยครับโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีครับเริ่มที่คู่แรกฮัมมาบี้เจอกับบอมมาปอตคาน่าเรทราคาเปิดที่ฮัมมาบี้ต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อฮัมมาบี้สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างวีบอกเปิดบ้านพบกับมิเทอร์แลนด์ราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านวีบอกต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองมิเทอร์แลนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสองคู่ที่โค้ชเฮียมาให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไปก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจโค้ชเฮียอีกครั้งนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันหรือเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ